และตอนนี้ค่ะอยู่บ้าน Type B Twin House ค่ะ หรือว่าบ้านแฝดชั้นเดียวนั่นเองค่ะ ซึ่งมี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำและ หนึ่ง ที่จอดรถ บนพื้นที่ใช้งานเริ่มต้นที่ สี่สิบเอ็ด ตารางวา จะกว้างแค่ไหนเดี๋ยวไปดูด้านในค่ะ เปิดเข้ามาด้านในตัวบ้านค่ะ จะพบกับห้องโถงที่มีความกว้าง และมีเพดานที่สูงถึง สาม เมตร สามารถใช้งานพื้นที่ห้องนี้เป็นห้องนั่งเล่น และเป็นโต๊ะทานอาหารได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ สำหรับบ้านไทยนี้ค่ะจะมีห้องนอนทั้งหมด สอง ห้องค่ะ ซึ่งห้องนี้เป็นห้อง Master Bedroom นั่นเอง เป็นห้องที่มีความกว้างนะคะ เพราะว่าเราสามารถใส่เตียง หก ฟุต หรือจะเป็นตู้เสื้อผ้าไซส์ใหญ่ความสูง สอง เมตรกว่าแบบนี้ แต่ไม่ชนเพดานห้องเลยค่ะ อีกหนึ่งความพิเศษของห้อง Master Bedroom ค่ะ นั่นคือตัวหน้าต่างนั่นเอง ที่มีถึง สอง บานในห้องค่ะ ทำให้แสงส่องถึงห้องนอน แล้วก็อากาศถ่ายเทได้ดีมากด้วยค่ะ ที่โครงการใส่ใจในการออกแบบค่ะ กับการเลือกใช้พื้นที่เป็นกระเบื้องยาง ป้องกันการลื่น และยังคงเดินสบายเท้าอีกด้วยค่ะ สำหรับตัวห้องน้ำทุกห้องในบ้านค่ะ มีการเลือกใช้สุขภัณฑ์จากฮอตโต้แบบ full set ค่ะ สำหรับห้องครัวค่ะ มีการกั้นโซนแบบนี้เพื่อป้องกันกลิ่นออกไปรบกวนด้านนอก และเคาน์เตอร์ยังคงมีการ top แกรนิตให้มีความสวยงามแข็งแรงทนทานและทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ ด้านนอกห้องครัวได้มีการต่อเติมให้เป็นพื้นที่ซักล้างมาพร้อมกับตัวหลังคาพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ที่โครงการยังคงคำนึงถึงความปลอดภัยค่ะ กับการเลือกใช้ปลั๊กไฟจาก Panasonic หรือว่าจะเป็นการเดินสายไฟแบบร้อยท่อ และเหนือหลังคาที่เป็นโครงสร้างของ เอส ซี จี รับประกันนานถึง ห้า ปี มีฉนวนป้องกันความร้อน ทำให้บ้านนั้นเย็นสบายค่ะ โครงการ Urban Park ค่ะ ถือว่าเป็นโครงการบ้านที่ราคาคุ้มค่า และทำเลที่สะดวกสบายค่ะ ถ้าไหนสนใจอยากมาเยี่ยมชมโครงการสามารถเข้ามาได้เลยค่ะ สำนักงานขายเปิดต้อนรับในทุกๆวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงครึ่ง และก็แน่นอนค่ะ ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage Urban Park โคราช เบอร์โทรขึ้นให้ด้านล่างเช่นเดิมนะคะ โทรมาสอบถามกันได้ค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ